เดี๋ยวกูไปส่งงานอาจารย์ก่อนนะ เฮ้ย ฟังด้วยเหรอเนี่ยมึงยังไม่ move on อีกเหรอ
ไม่เพลงมันสุ่มให้ จริงๆเพื่อน
อืมงั้นมึงกลับบ้านก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวกูเอางานไปส่งอาจารย์ก่อน
งั้นกูกลับก่อนนะ
เจอกัน
แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ วนเวียนไปแต่รักเธอ เปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคนแต่เปลี่ยนยังไงทำไม รักยังอยู่เหมือนเดิม โอ้ รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง